มันเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ หลังจากที่ Camry คันสวยคันนี้ได้ทำการติดหน้าจอ Android Mishika ไปแล้วนะครับ วันนี้กลับเข้ามาทำการติดฟิล์ม V-Guard Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า ห้าสิบ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วี หนึ่ง ยู วี เอ ยู วี บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์และเป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆสำหรับฟิล์ม V-Guard Super Nano Ceramic ตอนนี้กำลังทำการติดตั้ง ฟิล์มกันอยู่นะครับนี่นะฮะ นี่คือการติดตั้งฟิล์ม V-Guard Super Nano Ceramic บานหน้า ห้าสิบ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ สวัสดีครับแล้วก็เข้ากันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับรถ ที่เข้ามาทำการติดฟิล์ม V-Guard Super Nano Ceramic นะครับอันนี้ Camry หลังจากติดหน้าจอ Android Mishika เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เข้ามาทำการติดฟิล์ม V-Guard ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รอบคันหน้าเต็มนะครับสำหรับฟิล์มที่เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆเป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีปกป้อง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูการรีวิวนะครับ แล้วนะครับฟิล์ม V-Guard Super Nano Ceramic นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆบานหน้าห้าสิบรอบคันห้าสิบเรียกว่ารอบคันหน้าเต็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู หนึ่ง ยู วี ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สำหรับฟิล์ม V-Guard Super Nano Ceramic ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับคือฟิล์ม V-Guard Super Nano Ceramic นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู หนึ่ง ยู วี ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ให้การขับขี่สบายตาทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่ดีที่สุดนะครับสำหรับฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับ บานหลังก็เช่นกันนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้อง ยู วี ปกป้องแสงสีฟ้าตัดแสงซีนอนนะฮะยืดอายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์นะครับประหยัดน้ำมันเพราะแอร์จะไม่ตัดบ่อย ฝั่งคนขับก็เช่นกันนะครับนี่นะฮะคือฟิล์ม ที่ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับฟิล์ม V-Guard Super Nano Ceramic นะครับนี่นะฮะตัดแสงสีฟ้าในยามค่ำคืนนะครับมองกระจกซ้ายกระจกขวานะครับไม่มีคำว่าแสบตาเมื่อเจอกับแสงไฟซีนอนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในรวมภายในกันนะครับ นี่นะครับ บานในนะครับบานหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ รอบคันหน้าเต็ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากที่ทำการติดหน้าจอ Android Mishika ไปแล้ววันนี้ก็เข้ามาติดฟิล์มนะครับแล้วก็ติดกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ บานข้างก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่นะฮะคือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆนะครับบานหลังก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่นะฮะ
Think back to the night that we met, jumping in the pool, talk to you.
นะครับอีกฝั่งนะครับสำหรับฟิล์ม V-Guard Super Nano Ceramic นะครับ บานหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ รอบคัน ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะฮะ ด้านหลังก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะ
When I speak, so I trip.
และนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆไม่มีแร่โลหะหนักนะครับที่อายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์แอร์ไม่ตัดบ่อยนะครับประหยัดน้ำมันนะฮะ ภายในก็จะไม่มีคำว่าซีดหมองเร็วกว่าไว้อันควรนะครับแขนก็จะไม่มีคำว่าแสบผิวนะครับเดี๋ยวออกไปดูโดยรวมภายนอกกันดีๆนะครับ ถ้าเราทำการติดฟิล์มเสร็จนะครับเราจะมาจอดตากแดดตรงนี้ให้หัวหน้าช่างหนึ่งช่างเต้ยได้ทำการเก็บฟิล์มนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถแล้วกำลังจะออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับ คำแนะนำก็คืออย่าเพิ่งติดฟิล์มที่แถมมากับโชว์รูมนะครับเรามาเลือกฟิล์มดีๆที่ติดแล้วติดยาวไปเลยทีเดียวดีกว่านะครับไม่ต้องมาทำให้ไล่ฝ้าหลังเสียเมื่อติดฟิล์มที่แถมมาแล้วประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะครับไล่ฝ้ารถรุ่นใหม่ๆก็จะแปะอยู่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากรู้ว่าฟิล์มเซรามิกแท้ๆเป็นยังไงก็สามารถเข้ามา test ฟิล์มได้ว่าฟิล์มเซรามิกนั้นปกป้อง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนหรือเปล่าเรามีเครื่อง test ให้กับท่านลูกค้าได้ดูนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อชมคลิปเสร็จฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับมาดูใหม่ฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube เพจถาวรออโต้ชอปแล้วก็ถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok ด้วยนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Jump in your car and we drive.